สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ใหญ่ใหม่ เจ โอ วัน Official
เข้าทางไหนอะเข้าทางไหน
อ่ะบ่เห็นอุ๋งอิ๋งแล้ว มาแล้วค่ะ เอฟ ซี กำลังถ่ายรูปนะคะ
เออนั่นแหละนั่นจอดแต่มันจะมีหมองจอดกันเฉียบเฉียบมันก็ไปรถ มองโค้งอะแม่นบ่ จักเออแม่นอยู่นั่นแหละ เออเออแม่นแม่นแม่น นั่นแหละเหยียบเหยียบแถวนั่นล่ะ มองแด มองแดมองแด
ศิลปินนะครับก็มีขึ้นมีลงนะครับผมมีขึ้นมีลงอ่าแบบบางทีก็อาจจะติดตามศิลปินท่านนั้นอยู่นะครับผม ถามได้ครับถามได้ครับผม อันไหนที่แอดตอบได้ก็จะตอบให้นะครับ
Big size กับพ่อ กับตรงนู้นค่ะ พ่อพ่อไซส์ใหญ่ ใหญ่เลย พ่อถ่ายรูปใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมเก่าไปใหม่มาเป็นเรื่องปกติครับผม ถามหาไฟแน่ <laughs> อ๋อจะให้ถามจังไหนครับผม อยู่ไสเนาะสบายดีบ่ครับผมทานข้าวหรือยังครับผม เสื้อน้องใช่ครับผมเป็นเรื่องอ่าสงกรานต์ครับผมเป็นเสื้อยืดคอกลมแขนยาวนะครับผม รุ่นอ่าสงกรานต์นะครับ ตัวละสามร้อยยี่สิบบาทครับผม ยาวครับผมยาวก็เนี่ยครับผมติดตามได้นะครับผมทางไลฟ์สดทางคลิปนะครับผม
ไม่ได้ถ่ายนะเขาเลยนะเนี่ย นะ มันยังไม่ได้ถ่ายน้ำเขาเลยนะเนี่ย ข่อยมาจากข่อยกับว่าได้ถ่ายคือกัน
ไปนั่งเฝ้าตั้งแต่เมื่อวานผมยังไม่ถ่ายรูปกับลูกเลย
ขอนแก่นขอนแก่น
ไปถ่ายสิ
ขึ้นเลยว่าถ่าย
คือไม่ถ่าย
แก่น
เจ้าเจอครับหนึ่งเจ้าจีเงียบ
ว่าอย่าง
เอ้าพ่อกันอยู่เสมอยังถ่ายอยู่
บ่บ่พอ
ไปเจอมาแล้ว
เรียกอย่างเรียกอย่าง
ครับเป็นช่องใหญ่ครับช่องสองนะครับช่องแปดนะครับก็ อ่าเป็นช่องที่เขาเรียกว่าโปรโมทศิลปินทุกท่านนะครับได้ครับผม
ไม่ปล่อยอะล้มนะ
มาดูอ่ะ ถ่ายถ่ายไหนกันครับ โอ้ยลูกเลยเนี่ย ลมไหมเนี่ย
นะครับเป็นช่องที่
เออคนดังนะเราก็ชอบนะ สุดๆนะ เออนครปฐมรู้กันนะ พี่ชายเราอยู่นั่นนะ ถามนายว่าใต้สะพานได้ไหม
แก้ไข ได้ สาวนะครับผมศิลปินขายหัวใจ ท่านหรือว่าเจ้าของครับ สหายครับ สหายที่ร่วมรบ ในโซเชียล รักกันมานานนะครับ
น้องสงสาร สงสัยอะไรเนี่ยพี่มัน ในพี่มันมีไงเออ เอาคนดัง
คุณวรชัยก็ ยังอยู่นะครับรถแห่หน่วยหนึ่งนะครับก็ถ้า มีทีมงานรถแห่ก็จะไปขึ้นวงสองนะครับ ที่วงสองที่สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ พระเอกรถแห่วรชัยนะครับ
เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี โชว์ บรรยากาศสดๆครับหน้างานครับ อ้วน
มีเสื้อขายค่ะ มีค่ะ เข้าไปดูได้เลยค่ะ
ได้ได้ได้ครับ
ถ่ายรูปก็ได้ ดูเสื้อก็ได้ค่ะ สามร้อยห้าสิบบาทนี่ถ่ายรูปกับน้องได้
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร
ขอถ่ายได้ครับ
ของนี่แหละ
ตอนนี้น้องว่าง
ไปไปต่อคิวไปต่อคิว
ผาน้องไม่ได้ได้ผา
แอดมินโยเป็นอย่างไรบ้างก็ยังรักษาตัวนะครับ แต่ว่าก็อาการก็อ่าดีขึ้นแล้วครับผม ก็ได้อ่าได้โทรคุยกับน้องอยู่นะครับ คนหลายอยู่โอ้หลายครับผมนี่ครับผม ผมนึกว่าที่คุณหมอคุณหมอใส่เสื้อนี่ครับผมคุณหมอใส่เสื้อสีดำนะครับ แม่บีครับผม ก็แม่บีก็ยังดูวัยรุ่นอยู่ครับผมที่ดูผิดนี้ก็ ไม่ว่ากันครับผม เพราะว่าก็ยังสาวยังสวยอยู่ครับผม แอดมินโยนะครับผมต้องดูนะครับดูอาการของน้องก่อนนะครับผม
คนมาเยอะแล้วค่ะ คนเริ่มมาแล้วค่ะ
เริ่มกลับเป็น
กำลังมาถ่ายรูปรุมถ่ายรูปนี่ค่ะ อัน กำลังรุมถ่ายรูปกับน้องอยู่ค่ะทุกคน คนเริ่มกำลังหลั่งไหลเข้ามาแล้วนะคะ เต็มสนามแล้วค่ะพี่น้อง เต็มแล้วนะคะทุกคน เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สิบเจ็ด กรกฎาคมอย่าลืมคายอ้อนะคะ หนังคายอ้อหนังดีมีคุณภาพอีกเรื่องค่ะ สวัสดีค่ะ